ครับผม เมื่อเราได้ชื่อสินค้าแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปนี้เราก็จะมา เอามาเข้าโปรแกรมเพื่อวิเคราะห์ ผลนะครับ โปรแกรมตัว AK สีฟ้านะครับ เราก็เอาชื่อสินค้ามาใส่เลยนะครับงั้นสั้นๆ ง่ายๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็กด start โปรแกรมก็จะซีส ดูด keyword นะครับ มาให้เราที่เกี่ยวข้องแตกยาวออกไปมากนะครับ ครับ เมื่อโปรแกรมโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็มาจัดอันดับ rank สักหน่อยครับ 140 คำ ครับ ทีนี้เราก็เซฟครับผม เซฟไฟล์ เราสามารถเซฟเป็นแบบรูปไฟล์ text ได้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น snow นะครับ เซฟ แล้วก็เดี๋ยว ไปเปิดดูนะครับผม เปิดดู นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะได้เป็น keyword แบบนี้นะครับออกมา แล้ว เมื่อเราได้แล้วเราก็จะ ไปทำการ ใช้ เนี่ยครับ ใช้ Keyword Planner ของ Google นี่แหละครับ นะครับ เราใช้โปรแกรม AK นะครับ ในการ search keyword ของชื่อสินค้าที่เราเลือกมา เมื่อเราได้ทั้งหมดแล้ว เราก็จะเอาไปเข้า โปรแกรม Keyword Planner ในการ ค้นหาแนวคิดสินค้านะครับ ก่อนอื่นก็ นะครับ ให้มาเลือกเครื่องมือการวิเคราะห์นะครับสำหรับ ท่านใดยังไม่มีก็สามารถไปสมัครใช้งานได้นะครับ ซึ่งจะเป็นของ AdWords Google นะครับ แล้วก็มาที่ในหมวดของเครื่องมือและการวิเคราะห์ แล้วก็มาเลือกเครื่องมือ วางแผนคำหลักนะครับ แล้วก็มาค้นหาแนวคิดคำหลักหรือกลุ่มโฆษณาใหม่นะครับ แล้วก็ กำหนดเป้าหมายก่อนนะครับ ในที่นี้เราจะใช้เป็นประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ถ้าใครเป็น UK ก็สหราชอาณาจักร แล้วก็นำพื้นที่ประเทศไทยออกก่อน ภาษาก็คือภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยออก โอเค ทีนี้ผมก็ Copy เลยครับ Copy Keyword มา จากไฟล์ที่เราเซฟไว้นะครับ ก็ คัดลอกเลย มาวาง นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็ ดูปริมาณการค้นหา นะครับ เป็นไงครับ เนี่ยนะครับ ก็ จะออกมาประมาณนี้ ว่าจะมาดูค้นหา ตั้งแต่สูง นะครับ ก็จะเป็น Snow Blower Review ที่มันมีการค้นหาสูงนะครับ แล้วหลังจากนั้น เดี๋ยวเราจะเอา keyword เนี่ยแหละครับ ที่มีการค้นหาสูง ไป เลือกไปจดโดเมนนะครับ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าคู่แข่งมันเยอะหรือไม่เยอะ ถ้าดูจากกราฟเห็นไหมครับ นะครับ ในช่วงเดือนนี้กราฟแนวโน้มก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ผ่านมาสิงหา กันยาตุลานะครับ มันจะไปสูงช่วงเดือนธันวา ถ้าผมทำช่วงนี้คือเดือนพฤศจิกายน นั่นหมายความว่าแรงเหวี่ยงในการค้นหาสินค้าประเภทนี้ มันจะมีการค้นหาสูง แล้วเราก็จะทำให้เรามีโอกาสพอขายได้ บ้างนะครับ ซึ่งคืนทุนแน่นอนกับแค่การจดโดเมน แล้วก็เช่า hosting นะครับ เราก็จะได้กำไรกี่เหรียญก็ว่าไปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็จะเลือกเอา keyword นี้นะครับ ผมก็จะเปิดมาที่ สถานที่จดโดเมนนะครับ แล้วแต่นะครับก็คือใครจะเลือกจดที่ GoDaddy ก็ได้นะครับ แล้วก็หรือ Namecheap ก็ได้ ส่วนตัวผมเองก็ปกติแล้วก็จะใช้อยู่2ที่นะครับ ในการเลือกใช้บริการ ทีนี้มันมีค่อนข้างเยอะ แต่ผมก็จะเน้น keyword ที่เกี่ยวข้อง ผมก็จะเอา Snow Blower Review ด้วยนะครับ ก็คัดลอกมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ ที่ช่อง โดเมน ซึ่งจริงๆแล้วถ้า keyword นี้ผมคิดว่ายังไงก็มีคนใช้อยู่แล้วนะครับ นะครับ ก็มีคนใช้อยู่แล้วนะครับ ก็ .com .net ไปแล้วจริงๆผมก็จะใช้แต่ .com นะครับ ทีนี้เทคนิคของผมก็คือ ผมก็จะใส่ขีดแล้วก็ QL เข้าไป เป็น quality ย่อมาจาก quality เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือมีนะครับ แต่ทีนี้เพื่อที่จะให้สอดคล้องนะครับ เพื่อที่จะให้สอดคล้อง เดี๋ยวผมจะ เอา keyword ที่เป็น buying keyword นะครับ ลองเอามาใส่ให้ดู เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจะขอเปิด อนุญาตเปิดไปที่ หา buying keyword ซะหน่อย เดี๋ยวนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเก็บไว้ที่ไหน ก็ โอเค ในส่วนตรงนี้น่าจะใช้ได้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองอันนี้ก็คือจะเป็นคำสอดคล้องที่จะใช้ในการ ใส่ร่วมไปในโดเมนนะครับ อย่างเช่น เราจะเอา Best Buy ใส่เข้าไป เอา Best เฉยๆนะครับ Best เพราะมันมีรีวิวข้างหลัง Best ใส่เข้าไป ก็มีคนจดแล้วนะครับ เดี๋ยวหาใหม่ นะครับ ก็จะมีอย่างเช่น Best Buy นะครับ ในกรณีที่คุณเลือกเป็น keyword ก็จะมีเป็น Best Buy Best Price นะครับ Buy Cheap Friday ไม่ใช่ครับ <laughs> ก็จะเป็น Low Price Cheapest Where to buy อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเราสามารถสอดแทรกเข้าไปได้ เดี๋ยวผมจะทำ list รายการนี้เอาไว้ให้นะครับ เป็น keyword ที่จะไปสอดแทรกในการจดโดเมน แต่ในที่นี้ ผมจะขอเลือกใช้เป็น ใส่ QL ก็แล้วกันนะครับ ก็คือ Snow Borrower Review ขีดแล้วก็ QL นะครับ ผมก็จะ search เพราะว่าเมื่อกี้นี่เห็นแล้วว่ามันว่างนะครับ โอเคนะครับ ก็ ตกลงเราได้ชื่อโดเมนแล้วนะครับ ชื่อโดเมนแล้ว แล้ว หลังจากนี้เราก็ จะไป ใน การจดโดเมนต่อไปนะครับ ก็คือว่าส่วนเทคนิคในการเพิ่มคำต่างๆนะครับ ผมก็เดี๋ยวจะไปสอดแทรกอยู่ในไฟล์ สามารถเปิดดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำ best buy best price อะไรต่างๆนะครับ หรือว่าอันนี้ก็เป็นเทคนิคของผมนะครับ ก็คือจะเอาเป็น keyword ตรงตัว แล้วก็จะมีขีดนิดนึง แล้วก็ใส่ QL ข้างหลัง ก็ โอเคนะครับ ที่เคยทำมา ครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไปก็จะไปเป็นพูดถึงเรื่องการ จดโดเมนครับ ก็คือขอสรุปอีกนิดนึงนะครับ ก็คือสำหรับเรื่องการนำชื่อสินค้า เริ่มต้นจากการนำชื่อสินค้านะครับ เอามาใส่ในโปรแกรมวิเคราะห์ keyword Seed Keyword จาก Amazon นะครับ seed ออกมานะครับ แล้วก็ Copy คัดลอก ส่งออกมาเป็นไฟล์ text นะครับ ส่งออกมาเป็นไฟล์ text แล้วหลังจากนั้น ก็มาวิเคราะห์ในที่เครื่องมือ Keyword Planner นะครับ วิเคราะห์คำหลัก แล้วก็ดู เทรนแนวโน้มนะครับ ว่าสินค้าชิ้นนี้มีแรงเหวี่ยงในการค้นหาสูงในช่วงจังหวะที่เราจะทำหรือเปล่านะครับ แต่บางสินค้าชนิดเนี่ยก็สามารถขายได้ตลอดปีนะครับ กราฟมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงที่จะอยู่ในระดับที่เป็นแนวราบนะครับ ก็จะ แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ก็จะเป็น เลือกในช่วง ขายแค่ช่วงฤดูกาลเดียวปีนึงขายแค่ช่วงฤดูกาลเดียวนะครับ แล้วก็ ขายตลอดทั้งปีนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือผม อธิบายในช่วงฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง นะครับ ผมก็เลยเลือกเอาเป็นสินค้าชิ้นนี้มาจำหน่ายนะครับ ก็ หวังว่า คุณก็คงจะได้วิธีการที่จะนำไปปฏิบัตินะครับ แล้วก็เลือกง่ายๆครับผมไม่ต้องคิดเยอะ นะครับ เราค่อยมาวิเคราะห์หลังจากที่เรา ได้โพสต์ ได้ตั้งระบบโพสต์ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับการ เลือก เอา keyword ของชนิดสินค้า มาหา มาวิเคราะห์ เพื่อจะนำไป จดโดเมนในลำดับต่อไปครับผม สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเดี๋ยวเราจะไปดูวิดีโอในการวิธีการจดโดเมนต่อไปนะครับ